ค่ะวันนี้นะคะแอดมินนะคะมานะคะที่ตำหนักของปู่อนุชิตนะคะ เอฟ ซี ก็บังเอิญเจอนะคะ อ่า ลุงลุงกบหรือว่าลุงอังแกบนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ เคยบวชนะคะแต่ก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้บังเอิญมาเจอนะคะ ค่ะเมื่อกี้นะคะท่านก็บอกเป็นตัวเลขนะคะ เอฟ ซี เนาะแอดมินก็เลยตามมานะคะ
บัง
เลย
เห็นเลขเลย
เห็นเลข
เลขลอยหมอหรือยังไงตา
ที่บ้าน ที่ว่าว
ที่ว่ามันลอยมาเลยบ่
เห็นที่ว่าว
เห็นที่ว่า
เอ๊ะ บ้านลุงมีว่าว
มีว่าว
อ๋อว่าวหลวงปู่สวง
ฟังผู้ชมอยู่
เห็น
อืม
หลับ
ตัวเลขในว่าว
เห็นตัวเลข
ที่บ้าน
หลับตาก็เห็นเลยอย่างเงี้ยบอกค่ะ
หลับตาก็เห็นอ๋อ
แอบตาเห็น
มัน
อืม
เพราะหลวงหลวงปู่ให้โชค
เป็น
อืม
เป็นสีอะไรเนาะค่ะเห็น
สีแดงเนี่ย
บอก
สีแดง
ห้าศูนย์
สีแดงลอยมันเป็นในว่าวเลยเห็นในว่าวเลย
เห็นว่าว
ไม่ได้ฝัน อืม
ว่าวใหญ่ เอาจีวรนะทำ
เอาจีวรทำเป็นว่าว แล้วลุงก็นั่งอย่างเงี้ยบอกค่ะก็เลยหลับตา
นั่งกระท่อมไม่มีใครขึ้นได้ขึ้นได้คนเดียวไม่มีบันได
เอา
อืม
แล้วลุงขึ้นยังไงล่ะคะทีนี้
ที่บ้าน ขึ้นได้ บ้านลุงก็อยู่ตรง บ้านหนองบัว อยู่ข้างวัดอ่ะไปเห็นในประปาเก่าบ้านลุงตรง
อืม
อืม
นี้
ครับ
บ้านโมเดิร์น
ค่ะ แล้วมีกระท่อม
วัน
กระท่อมอยู่ที่นาบ้านโชคชัยที่เขาขายยางกระท่อมอยู่นี่
แต่แต่ไม่มีบันได
อันนั้นมีกระท่อมอยู่นา
อ๋อที่ลุงบอกว่า
อยู่ที่บ้านอยู่ที่ เรายุ่งเราก็ยุ่ง
อืม
เห็นวันนี้จะจะปล่อยเลขเลขที่เห็น
ห้าศูนย์
แดงๆจะมาปล่อย เอฟ ซี ชมงวดแรกว่าโปะลง
เออชม
เห็นสะกดเราเลขแม่นมากนะ
เมื่อก่อนเคยให้เขาถูกเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย
อืม
เออตอนบวช
ตอนบวชในศึกมาแล้ว ต่างแก้บนะครับทุกคนนะครับ
เจิมรถเจออะไรทีละสองสามร้อยคัน
โอ้
ครับ
แต่ก่อน
แต่ก่อนนะครับตอนนี้ศึกมาแล้วก็เลย มาปล่อยเลขครั้งแรกมั้งนี่ ครั้งแรกบที่ปล่อยลง
อันนี้ครั้งแรก แต่ว่าตอน
ครั้งแรก
ครั้งแรกปล่อยลง YouTube เนาะ
บวชเนี่ยเขาถูก คือถ้าตอนบวชถูกเยอะแยะ ถ้าลูกตาเจ็บจับลอตเตอรี่มาแล้วสองใบ
ครับ
จ่ายเงินแล้วนะเขาหยิบจากมือลูกตาไปเขาถูกสิบสองล้าน
อืม
เขาถูกเสร็จก็ตามหาลูกตาตามไม่เจอ
อืม
เขาแบ่งให้ไหม
หาลูกตาไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
หาไม่เจอ
ตอนบวช
ค่ะ
อ่ะ
นี่ก็
ลุงโชว์เลย
ที่ลุง บอกว่าหลับตาเห็นเนาะ
นี่แหละไป
หลับตาเห็นเลขลอย
อืม
ไหนว่าวหลวงปู่สวง
หลับตาเห็นเลขในว่าวที่ถวายหลวงปู่สวงที่กระท่อมของบ้านลุงเองเนาะ
ในว่าวหลับตาในเลขในว่าว
ที่บ้านเลยที่ตายุ่ง
อืม
แปดห้าศูนย์กับห้า
กลางคืนนี่ไฟ
อืม
เต็มเบ้าเนี่ย
ศูนย์
แปดห้าศูนย์สองตัวก็ห้าศูนย์หันมาทางนี้เลยลุง
ห้าศูนย์
ครับครับ
เอ็นเฉพาะตอนนั้น
โอ
นั่งสมาธิ
้
สมาธิที่บ้าน
โอ้
เพราะว่าที่บ้านมีศพแปดศพอยู่นั่นแหละหน้าบ้าน
ที่บ้านมีอะไรนะศพแปดศพ
ศพแปดศพ
ศพมายังไงครับศพแบบศพ
จบสมัยโบราณ นั่งสมาธิเห็นไม่เน่าไม่เปื่อยอยู่นั่นแหละ
อืม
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 แต่ถมดินแล้ว <laughs> ทุกวัน
แต่ศพสมัย
ผมดินแล้ว
ค่ะ
เก่าก็ถมดินแล้วแต่ก่อนมันมีนะลุงเนาะ
มี
อืม
ที่นานก็มีเยอะแยะ
อืม
หลานมือกระดูกยาวขนาดนั้นนี่
ค่ะ
อืม ครับนี่
คุณลุงอายุเท่าไหร่เนาะค่ะ
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามปี
เจ็ดสิบสาม
ยังแข็งแรงเนาะ
ตายไปแล้วครั้งหนึ่ง
ลุงนะ
เมื่อปีหกหนึ่ง
เป็นจะได้แต่เราเรา
เข้าโรงพยาบาลน็อก
เป็นยังไง
น็อกเลย
เป็นยังไงเนาะค่ะนก
อยู่บ้านกินเหล้าน็อกไปเลย
โอ
เออ้ ตอนฟื้นนี่หลวงปู่เขาแห้ง
อืม
ก็ไม่สบาย พอหลวงปู่เขาแห้งตาเข้าโรงพยาบาล
จ้ะ
ที่วัด อะไรโคกตะบัน หลวงปู่เขาแห้งก็ หลวงปู่เขาแห้งมรณภาพ นี่หลวงปู่สวงไปเคาะหัวตรงนี้
เคาะหัวลุงนะ
เออสามครั้ง เคาะว่า ไปลงไปน้อง อยู่บนสวรรค์ชั้นพรหมไปฟังพระเทศน์
อืม
มาก็ฟื้นอยู่โรงพยาบาลอยู่ทุกวัน
โอ้ เคาะหัวหรือเคาะ
เคาะหน้าผากเนี่ย
หน้าผาก
เคาะหน้าผากเอาเอาอะไรเคาะเนาะ
เออ เคาะสามครั้งเอามือนี่เลย
เอามือเคาะ
เอานิ้วอย่างงี้บ่ค่ะ
นิ้วเนี่ยเคาะ เคาะเสร็จว่าไปน้องชาย เพราะว่าชาติก่อนเป็นน้องหลวงปู่สวง
โอ
อื้ม
ก็เลยฟื้นมาเลยจนทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ฟื้นมา ตอนเด็กๆก็
อืม
หลวงปู่สวงมาอยู่ที่กระท่อมนาพ่อ ใจห่มขาว มาอยู่เป็นเดือนเนี่ย
ค่ะหลวงปู่ใช่ไหมคะ
หลวงปู่สวง
อืม
มา
ตอนที่หลวงปู่มาคุณพ่อก็ยังอยู่เคยเคย
อายุประมาณ
อ่า
เรียนปหนึ่งปสอง
อ๋อแต่เห็นเห็นหลวงปู่มาอยู่เนาะ
หลวงปู่อยู่มาอยู่เป็นเดือนมาอยู่กับพ่อที่นา
อืม อ๋อ เพราะตอนนั้นพ่อก็ต้องเป็นเด็กอยู่แล้วใช่ปะ
เป็นเด็ก
อืม
แต่พ่อพ่อ คนบ้าจากไหนมาว่า
อืม
ว่าหลวงปู่สวง
ค่ะ
อืม
ตอนพ่อบวชก็ ไปอยู่กับหลวงปู่สวง
ครับ
บรรลุเหมือนกัน
อืม
นี่ตอนบวชก็มานั่งสมาธินี่ ฝนตกฟ้าผ่า ต้นไม้นี่ขาดครึ่งเลย
อ๋อ
อืม
ฟ้าผ่าสี่สี่ที่เลย นั่งอยู่ตรงนี้ ตรงมุม ฝนก็ตกบาทก็แขวนไว้ลมแต่บาทนิ่งเฉยไม่ได้หรอก
อืม
อืมค่ะ
ฟ้าผ่าก็ให้เรียนขนาดนี้แหละเรียน
เหรียญเป็นเหรียญอะไรเนาะค่ะ
เรียนไม่มีรูปเรียน เป็นเรียนเงิน
อืม
เออเรียน สตางค์แต่ซ่อนนะ
จ้ะ ยังอยู่ไหมคะทุกวันนี้
ยังอยู่
อืม ค่ะ
ลงหลวงปู่สวงไปให้เอาของเก่าพระหลายพระ ประมาณสองพันปีมาก็มี
จ้ะ
หลวงปู่สวงลอยมาก็มีองค์ขนาดนี้ทุกวันยังอยู่
อืม
อืม
แดงแดง
หลับตาเห็นเลขนะครับ
บนว่าวหน้าบ้าน
ตากบหรือตางแก้บนะครับ
กบทางเดียวมือ
ตากบ
ส่วนมากเขาเรียกตางแก้บบ่
อืมปัง
ทางเดียว
จ้ะ
ลำรวยลำรวยนะครับ
รวย
ลุงให้พรลุงให้พรค่ะลุง
เลยพรให้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง
จ้ะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ครับสุขหมานเนาะ
ตลอดไป
ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นแนวทางของ ตากบนะคะตากบก็คือตาอังแกบนะคะท่านผู้ชมนะคะก็แอดมินมาเจอโดยบังเอิญ นะคะในวันนี้นะคะ ก็เลยท่านพูดนะคะเป็น ตัวเลขเด็ดๆนะคะให้ให้ F ให้แอดมินนะคะฟังเมื่อกี้นะคะ เอฟ ซี ก็เลย คือแอดมินยังไม่ได้ถามนะคะท่านบอกเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะก็เลย มาพูดคุยกับท่านนะคะ ก็ท่านก็บอกว่าเลขที่ได้นี้ก็คือนั่งสมาธินั่งหลับตาเห็น นะคะที่ว่าวนะคะที่บ้านนะคะ ก็คือท่านก็เคย อ่า เคยเห็นนะคะหลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเพราะว่าแอดมินก็เพิ่งจะเจอท่านนะคะท่านผู้ชมเนาะ เป็นครั้งแรกงวดแรกเด้อนะคะที่แอดมินตามให้นะคะ ให้กับ เอฟ ซี นะได้รับชมส่วนแนวทางตัวเลขนะคะ จะแม่นหรือไม่แม่นนะคะก็รอติดตามชมนะคะเพราะว่าเพิ่งมาเจอเป็น ครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมเนาะถือว่าแอดมินก็โชคดีนะคะตามให้ เอฟ ซี นะคะดูเป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ก็ เคยเห็นท่าน แต่ใน YouTube นะคะท่านผู้ชมเนาะตอนนั้นเนาะค่ะก็ เพิ่งจะมาเจอท่านนะคะในวันนี้ถ้า อ่าแม่แม่ไม่บอกนะคะว่าเป็นตาแก้แอดมินก็จำไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะท่านเคยบวชเป็นพระ นะคะแต่ก่อนเหมือนที่ท่านพูดอะเนาะ ท่านเคยให้แนวทางนะคะตอนที่ท่านเป็นพระนะคะให้แนวทาง แม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่ท่านศึกมาแล้วนะคะ ท่านศึกมาแล้วนะคะ ก็เพิ่งมาเจอท่านนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ค่ะก็ส่วนตัวเลขจะ ผิดถูกเราไม่รู้เนาะค่ะก็ให้ เอฟ ซี รับชมเป็นเพียงแนวทางก็แล้วกันนะคะเอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็อย่า งมงายนะคะก็ให้รับชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ ตามดูก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็ไม่เสียหายนะคะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับทางช่อง มณี channel ด้วยนะคะทางแฟนช่องแฟนเพจนะคะทาง ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะมณี channel นะคะท่านผู้ชม นะคะค่ะในคลิปนี้เนาะค่ะแอดมินก็ขอให้ ท่านผู้ชมนะที่รับชม เอฟ ซี ทุกท่านนะโชคดีก็แล้วกันนะคะกับแนวทางของ ตากบหรือว่าตาอังแกบนะคะขอให้โชคดีนะคะรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะคะค่ะในคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ